สวัสดีครับทุกคน ผมร้านกระเป๋าหนังเคซี วันนี้ครับทุกคนผมมีกระเป๋าที่ลุงเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นกระเป๋าที่ลูกค้าสั่งตัดตามแบบในร้าน เป็นสินค้าจริง ลูกค้าสั่งตัดจริง ก่อนเอาไปส่ง ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดู เป็นกระเป๋ารุ่นยอดฮิตครับ เป็นกระเป๋ารุ่นยอดนิยม เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่นหกซิปครับทุกคน จะคาดอกก็ได้แบบนี้ หรือจะคาดเอวก็ได้ครับแบบนี้ กระเป๋าใบนี้มีความพิเศษคือซับหนัง กระเป๋าใบนี้ตัดด้วยหนังออยด้านสีน้ำตาล เส้นด้ายสีเบจ อะไหล่สีทองเหลืองปัดดำ หมุดย้ำ ตัวเลื่อนสาย ตัวกิบล็อกก้ามปู ซิปเป็นซิป วาย เค เค เบอร์ห้า สีทองเหลืองปัดดำ ปีกน้ำตาล หางซิปเป็นหยดน้ำยาว มีกุ้นรอบกระเป๋า กุ้นเป็นกุ้นอย่างดี ทำด้วยเส้นด้ายเทียนขนาดใหญ่เบอร์ศูนย์ ห่อด้วยหนังที่ใช้ทำกระเป๋า เดี๋ยวผมจะคาดเอวให้ดูครับทุกคน หากผู้ดูที่ดูคลิปนี้อยู่ สนใจสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้ สามารถทักผมติดตามผมดูคอนเทนต์ผมได้ทุกช่องทาง Facebook YouTube ไอ จี ไลน์ ใส่ยืนหน้าตรง ใส่เอียงด้านข้าง อีกข้างหนึ่ง หันหลัง หากปรับสายให้ยาวแล้วคาดอก เอียงด้านข้าง เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ร้านกระเป๋าหนังเคซีไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ